เอาละต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ พี่โอกำลัง ต้องหาประตูสีชมพูนะสิ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย อะไรวะ นั่นคืออะไร สีส้มไปแล้วอะ ตอนนี้ใครช่วยพี่โอหาประตูสีชมพูทีสิ ให้ตายเถอะจอจี้ หวัดดีเบคอน เห็นประตูสีชมพูไหม เอาละตอนนี้พี่โอรู้สึกว่าพี่โอยังไม่เห็นยังไม่เจอประตูสีชมพูนะครับ เท่าที่เดินดูเนี่ย รอบๆแล้วนะ ก็ยังไม่เจอนะ อีหยังวะประตูสีชมพูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยนั่นไงหมีพี่หมี อ่าโอเค อุ้ยนั่นหรือเปล่า อ่านี่ไงประตูสีชมพูเจอแล้วโอเค เฮ้ยใครปิดไฟวะเนี่ย ประตูสีแดงวะอันนี้ได้ประตูสีแดงปุ๊บ ได้น้ำผึ้งมาละสิบเอ็ดอัน ตรงนั้นมีอะไรเปล่า ไม่มีอะไรหยิบได้โอเคไปลุยลุยต่อ ประตูสีแดงอยู่ไหนล่ะ โอ้โหสวยละ เดี๋ยวนะ บูสต์เพื่อนความเร็ว ประตูสีเขียว เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยไฟกลับมาแล้วโอเค ประตูสีเขียว คือต่อไปเราต้องหาประตูสีแดงใช่หรือไม่ใช่สิ เรามีกุญแจสีแดงอยู่แต่ประตูสีแดงอยู่ตรงไหนมีกุญแจแต่หาประตูไม่เจอ งานงอก เดี๋ยว ทางนี้แหละ เอออยู่ไหนวะ หวัดดีตัวเอง สีแดงสีแดงสีแดงอยู่ไหนสีแดง สีเหลือง ตรงนี้มีอะไรบ้างวะ หวัดดีฟึบปึ๊บ ลอสไลเดอร์มา นั่นสีเขียว ไม่เจอครับประตูสีแดงอยู่ไหนเนี่ย งานเข้าเราต้องหาประตูสีแดง น่าจะอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า ชมพูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีไม่มีไม่มี นี่อันนี้ไขต้องใช้นี่นี่หว่า โอ้ยนั่นอะไรไม่ใช่ เดี๋ยวนะประตูสีแดงประตูสีแดงประตูสีนี่ไงประตูสีแดง ปึ๊บโอเค จัดว่าแจ๋วน้ำผึ้ง นี่น้ำผึ้งเดือนห้า เฮ้ยข้างบนปีนไปได้เว้ย ปึ๊บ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  ตอนนี้หนีหมีกระจุยแล้วตอนนี้อุ๊ยนี่ไงเจอนี่แล้วโอเคแล้วมีอะไรอีกไหม มีอีกไหมนี่อะไรกระดาษ I have moved on to the next state of test. I haven't seen it yet but they said something about a circus ดี เอ็กซ์ อะไรวะ มีเกี่ยวกับละครสัตว์ด้วยเหรอ circus ตรงนี้มันห้องอะไรเนี่ยเหม็นตุยตุยแน่ๆล่ะ ห้องเหม็นตุยตุย มันไม่โอ้โหน่ากลัวจริงตอนตอนนี้เราต้องไป เอาตัวครีมตัดไปตัดอะไรวะ ไปตัดประตูใช่ไหมทุกคน คือคลิปเนี้ย ยาวมาก นี่ป่ะ ตัดตรงนี้ได้ป่ะวะ เดี๋ยวนะ ถ้าเจ้าหมีมาเห็นนี่ซวยนะ ตัดนี่ได้ป่ะ เฮ้ยได้แล้วโอเค ต้องต้องการสีน้ำผึ้งเพื่อเติมรหัสให้กับนี่โอเคต้องการสีน้ำผึ้ง งานเข่า ต้องการน้ำผึ้งอีกสี่อันเหรอ โอ้โห เป็นเนื้อเรื่องที่ยาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่อะไรอะไม่ได้ เฮ้ยเอาอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยงานเข่า ไหนอะ เจ้าหมีมันอยู่ไหนเดี๋ยวดูก่อน น่าจะแถวๆนี้แหละ งานเข่างานเข่า เฮ้ย ไม่ต้องตามมาก็ได้ตัวเอง เว้ยวิ่ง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  มีปะโอ้โอเค ไฟเปิดแล้วไปยังไงวะเนี่ย นี่เราไปแล้วหาทางไปก่อนตอนนี้ เออเกมนี้มันก็ มีการเปลี่ยนแปลงเนาะอยู่ดีไฟก็ดับอยู่ดีไฟก็ติดเออดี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  เออต้องไปทางไหนอะ โอ้ยหลงทางอะบอกตรง จำทางไม่ได้หรอก อยู่ไหนวะเนี่ย เอ่อหาน้ำผึ้งอะตอนนี้ภารกิจคือหาน้ำผึ้ง แล้วน้ำผึ้งมันอยู่ตรงไหนครับทุกคน อันนี้กุญแจสีเหลือง อะไรวะเนี่ย อะไรอะ เฮ้ยทำไมมัวโอเค หืมสไลเดอร์ เฮ้ยอุ๊ยอะไรอะ ตกใจหมดเลยแก เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยนั่นไง นั่นไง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  ดูดิอ้าฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าหมีโดน เจ้าหมีโดนกับดัก ฮ่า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 วืบสไลด์ดิจะรออะไร มีอีกไหมน้ำผึ้งอ่ะ เขตปลอดภัยหวัดดีเจ้าหมี เฮ้ยเอ๊ะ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  เอ๊ะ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 แหมน่ากลัวจะได้ตัวเอง เอ๊ะเอ๊ะมานี่แล้วอาจารย์จ้าจ้า เสียใจนะต่อยเฮ้ยนี่อะไรเดี๋ยวก่อนเก็บก่อน He's always hungry หิวตลอดเวลาเอ้ยเดี๋ยวนะเราจะเข้ามาตรงนี้ไหมอะ เราต้องมีไปทำภารกิจก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้กุญแจสีม่วง อีหยังวะเนี่ย หาไม่เจอครับตอนนี้ หาไม่เจอหาไม่เจอ อันนี้ปีนขึ้นไปไอ้ที่ไขควงอีกพ่อคุณ สีเหลืองอ่ะเอาแบร์แท็บมาก่อนแล้วกัน กันเหนียวไว้ก่อน ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าไหนดูสิไม่มีอะไร มันหลงทางเหมือนกันนะ เอาจริง อุ้ยนี่อะไรเดี๋ยวก่อน มันก็ไปไม่ได้ดิอะไรวะเนี่ยงานเข้า ตกไปก็ตายอยู่ดีอะ มืดอีกแล้วมืดอีกแล้ว มืดอีกแล้ว มืดอีกแล้ว เฮ้ย เอ้ย นี่เรียบร้อยจะเจ้าหมี โดนซะหน่อยเป็นไงล่ะตัวเองช้ำไหมล่ะตัวเอง อุ้ย เดี๋ยวมันมืดอะมองไม่เห็นนะ ไม่รู้วิ่งเดียวตอนนี้ ว้าว เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไปนี้ไม่ได้ โอ้ย ฟึบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ฮึบนี่แน่ ฮึบสไลด์ดิครับรออะไร ฮึบสไลด์ดิครับรออะไร วิ่งดิครับตอนนี้โอ้ยวิ่ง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  แตกเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ได้ตรงนี้ตางตันเอ้ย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  งานเข้า งานเข้างานเข้าแล้วเราเอ๋ย สวยแล้วครับพี่น้องได้ เอ้ย งานเข้าแล้วครับ โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งฟึบรอด โอ้ยเกือบตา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 ยสไลเดอร์ โอ้ยตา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 ย เฮ้ยเก็บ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  ฮึบอ้อโดนหมีกิน ตายตายครับโอ้ยวางผิดบ้าบอนะจอจีอ่ะไม่ไหวครับหาทางไปไม่เจอ ว่างๆมาเล่นด้วยกันนะครับอ่ะคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะจ๊ะตัวเองไปละสวัสดีครับ